ลุงวัยห้าสิบสวมชุดเจ้าสาวกอดขาอ้อนวอนขอความรักหนุ่มรุ่นลูกกลางถนนพูดทั้งน้ำตาอย่าทิ้งผมนะรู้สาเหตุยิ่งใจสลายค่ะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวแปลกๆนะคะซึ่งมีประโยคนี้นะคะอย่าทิ้งฉันนะฉันรักคุณจริงๆนี่คือประโยคของชายวัยกลางคนค่ะเขาสวมชุดเจ้าสาวเอ่ยปากพูดทั้งน้ำตานะคะเขาพยายามจับขาชายหนุ่มที่เดินผ่านไปมาณถนนสายหนึ่งในมณฑลกุ้ยโจวของจีนค่ะแต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกจับขาพวกเขาจะตกใจอย่างรุนแรงและพยายามผลักชายวัยกลางคนผู้นี้ออกไปนะคะซึ่งคลิปก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะบางคนก็คาดเดานะคะว่านี่คือความรักที่ต้องห้ามหรือเปล่าชายวัยกลางคนตกหลุมรักเด็กหนุ่มแต่เขาถูกปฏิเสธอย่างโหดร้ายหรือเปล่าหรือนี่อาจจะเป็นเพียงการถ่ายทำละครหรือไม่แต่สิ่งที่ชาวเน็ตเห็นตรงกันก็คือชายผู้นี้ร้องไห้ได้อย่างน่าสงสารมากๆเลยค่ะต่อมาก็มีนักข่าวคนหนึ่งให้ข้อมูลนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงค่ะมันไม่ใช่การแสดงเลยและเบื้องหลังของชายวัยกลางคนคนนี้กลับเป็นเรื่องราวสะเทือนใจนะคะทำให้หลายคนที่รับรู้ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวค่ะโดยชายคนนี้มีชื่อว่าเจิ้งนะคะในอดีตเขาเคยมีครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยเขาอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะได้เกิดอุบัติเหตุพรากภรรยาและลูกๆของเขาไปนะคะส่งผลให้เขาตรอมใจค่ะเขาค่อยๆเปลี่ยนจากคนปกติจนกลายเป็นคนที่มีอาการทางจิตนะคะทุกครั้งที่เขามีอาการป่วยเขาจะพยายามจับเนื้อต้องตัวผู้คนที่เดินผ่านไปมาโดยที่ไม่มีเหตุผลค่ะและเนื่องจากบางครั้งเขาทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะเขาจึงต้องถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชและก็ไม่มีใครทราบค่ะว่าเขาหลบหนีออกมาได้อย่างไรจึงเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างในคลิปที่ปรากฏค่ะหลังจากความจริงเปิดเผยนะคะชาวเน็ตก็มีความเห็นใจในเจิ้งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะบางก็วิเคราะห์คำพูดของเขาที่ว่าอย่าทิ้งฉันฉันรักคุณจริงๆอาจจะกลั่นมาจากก้นบึ้งหัวใจของเขาเพราะเขาคิดถึงคนรักและลูกของเขามากมายค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ